รู้หรือไม่ครับชีวิตหลังเกษียณใช้เงินมากกว่าที่คิด แต่เพื่อนๆไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆสามารถที่จะวางแผนตั้งแต่วันนี้วันที่ยังมี เงินได้อยู่นะครับ เก็บเงินออมไปเพื่อชีวิตหลังเกษียณ เพื่อให้เพื่อนๆมีรายได้ที่มั่นคง แม้ในวันที่ไม่มีรายได้แล้วนานคือแผนการเงินที่มั่นคงที่ช่วยให้เพื่อนๆมั่นใจได้ แม้ในวันที่หยุดทำงานแล้ว แต่รายได้ของเพื่อนๆจะไม่ได้หยุดนะครับ วิธีที่ง่ายมากเลยก็คือเพียงแค่เริ่ม ทำประกันบำนาญนะครับ ออมเงินเข้ามาในระบบของประกันบำนาญตั้งแต่วันนี้นะครับ เดือนละพันก็ได้ ปีละหมื่น ปีละแสน แล้วแต่กำลังของแต่ละท่านนะครับ เบี้ยประกันเหล่านี้จะถูกสะสมนะครับ และนำไป ลงทุนโดยบริษัทประกันทำให้เงินของท่านเนี่ยเติบโตนะครับ เวลาเกษียณที่เพื่อนๆเลือกว่าจะเป็นอายุ ห้าสิบห้า หกสิบ หรือว่า หกสิบห้า ก็จะเริ่มได้รับเงินบำนาญเป็นรายปีนะครับ เงินก็จะเป็นรายได้ที่ช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยมีค่าใช้จ่ายที่ มั่นคง นะครับในชีวิตหลังเกษียณการบำนาญเริ่มทำประกันบำนาญตั้งแต่วันนี้ อนาคตปลอดภัยมั่นคงไร้กังวลนะครับ ชีวิตหลังเกษียณของทุกๆคนจะมีความสุข ไม่ต้องไปพึ่งลูกหลานนะครับ ไม่ต้องไปลำบากคนอื่นนะครับ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมติดตามช่องพี่เอไว้นะครับ